สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่างแบงค์ครับ วันนี้ก็จะมาบอกสาเหตุนะครับ น้ำมันที่ออกจากห้องคลัตช์ครับ มันออกจากตรงไหนบ้างนะครับ ที่มันรั่วเข้าห้องคลัตช์มา มันมีอยู่ประมาณสามจุดนะครับ ที่จะจะมีอยู่สามจุดนะครับ ที่เป็นสาเหตุที่มันรั่วซึมเข้ามาห้องคลัตช์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนที่จะไปดู ครับผม คันนี้ก็เป็นรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับว่ามีน้ำมันออกจากห้องคลัตช์นะครับ เป็นออกใสๆ มีดำๆหน่อยนะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับที่มีน้ำมันเข้ามาได้ การตรวจสอบก็จะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อยู่ใต้ห้องคลัตช์นี่นะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดตรงนี้นะครับ นี่ เป็นตัวที่เราเช็คดูว่ามีน้ำมันไหลออกมานะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันรั่วซึมเข้าไปนะครับ มันก็จะแห้งนะครับ ไม่มีน้ำมันอยู่ข้างใน ก็ลองเปิดเช็คกันดูนะครับ ดูสาเหตุก็รั่วจากนี่ครับ ซีลขับ ซี จุดจุดแรกนะครับ ตัวนี้ก็มาดูนะครับ นี่ก็ได้ถอดออกมานะครับ ดูบาร์คอล่านะครับ บาร์ซีลนะครับ นี่ เป็นปลอกซีลเนาะ เป็นปลอกซีลนะครับ มันสึก เลยทำให้น้ำมันรั่วซึมออกมาได้ เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ที่รั่วออกมา นี้เป็นจุดแรกนะครับ จุดที่สองก็ จุดที่สองก็จะเป็นนี่ครับ ปลายเกียร์สี่นะครับ จะมีซีลอยู่ข้างในนี่นะครับ ถ้าได้ตัดท่อนมาก็เปลี่ยนนะครับ ไหนๆก็ได้ทำการตัดท่อนแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ตัดท่อนมาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ด้วยเลยนะครับ เปลี่ยนคลัตช์เพราะว่าคลัตช์โดนน้ำมันหมดแล้วนะครับ มันลื่นก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ เปลี่ยนลูกปืนกดคลัตช์นะครับ เพราะว่าของมันใช้งานมาร่วมกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนพร้อมกัน ลูกปืน แผ่นคลัตช์แล้วก็หวีคลัตช์นะครับ จุดต่อไปก็จะเป็นซีลคอหลังนะครับ ซีลเพลาข้อเหวี่ยงข้างหลัง อาจจะมีการรั่วซึมก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะไม่รั่วนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ กระเด็นติด นี่ครับถ้าเป็น ถ้ามีน้ำมันรั่วออกมาก็จะเป็นสีดำๆนะครับเป็นน้ำมันเครื่องที่จะรั่วเข้ามาในห้องคลัตช์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สามก็จะมีประมาณสามจุดนะครับที่ทำให้น้ำมันรั่วซึมเข้ามาในห้องคลัตช์นะครับ ลองไปเช็คกันดูนะครับ ถ้าสมมติว่ามีน้ำมันรั่วเข้ามาในห้องคลัตช์นะครับก็อาจทำให้คลัตช์ ลื่นก็ได้นะครับ รถอาจจะไม่มีกำลังนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่รถไม่มีกำลัง โอเคก็ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็รื้อมานะครับ ก็เปลี่ยนซีลขับซีนะครับ นี่ลูกปืนปลายเกียร์สี่ก็ มีการหลวมนิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนให้กับลูกค้าไป ไหนๆก็ได้ตัดท่อน ก็ทำการเปลี่ยน ใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าของมันอยู่ข้างในนะครับ ทำการ หรือก็ยากนะครับใช้เวลา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครคิดว่าได้ความรู้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ